สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับคันนี้เป็น Commuter นะครับนะ LH 125ครับมาชี้เป้ากันครับก็คันนี้เครื่องยนต์เป็นตัว 1JZ นะครับนะ 2.5L ครับ แล้วก็คันนี้ติด LPG มาเรียบร้อยแล้วครับนะเป็นระบบหัวฉีดครับ เป็นรถปี 94 ครับ ประวัตินี่เป็นรถโรงเรียนครับหลังคาสูงครับ ระบบแอร์เย็นใช้ได้ครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับรถพร้อมใช้งานครับภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 79,000 บาทครับนะ 79,000 บาทติดแก๊ส LPG เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนะสำหรับ คนที่ชอบความประหยัดนะครับนะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ เป็นรถตู้หลังคาสูง มีเบาะให้เรียบร้อยนะครับ นี่ใครกำลังมองหาอยู่อยากจะได้เอาไปดูแลต่อก็ลองดูครับแนะนำให้ไปลองขับลองเทสดูด้วยนะครับนะก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ